กินนุสันตรมาโนวราหุจันทังปมุนจะสิสังวิคารูปอะคัมมากินนุพีโตวติววทศีติสัตตาเมผะเลมุตทาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุก,กินนุสันตรมาโนวราหุสุริยังปมุจนจะ สิสังวิครูปโปอาคัมมากินนุพีโตวัติววตทศิติสัตตาเมเะเลมุทธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถา,าพิขีโตมิโนเจมุนเจยยสุริยันติ กิน,นุสันตระมาโนวราหุจันทังปมุนจจสิสังวิครูโปอักขมะกินนุพีโตวติทศิติสัตธาเมผะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุก,กินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปมุนจจ สิสังวิคารูปโปอาคัมมากินนุพีโตวัติววตนทศีติสัตตธาเมะเลลมุทธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธาถาปิขีโตมิโนเจมุนเจยยสุริยันตี กินนุสันตระมาโนวราหุจันทังปมุนจะสิสังวิคารูปอะคัมมากินนุพีโตวติวทศีติสัตสตาเมพะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิขีตโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุกินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปมุนจะ สีสังวิครูปโปอาคัมมากินนุพีโตว,วัตินทศีติสัตตาเมะเลมุตชีวันโตนสุขังละเพพุทธาถาปิขีโตมิโนเจมุนเจยยสุริยันติ กิน,นุสันตระมาโนวราหุจันทังปมุนจะสิสังวิครูปะคัมมากินนุพีโตวติทศิติสัตตาเมพระเลมุทธาชีวันตโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุก,กินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปมุนจะ สิสังวิครูปโปอาคัมมากินนุพีโตวัติทสีติสัตตาเมพะเลมุตทาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถา,าพิขีโตมิโนเจมุนเจยยสุริยานตี กิน,นุสันตระมาโนวราหุจันทังปมุนจะสิสังวิคารูปะคัมมากินนุพีโตวติทศีติสัตธาเมผะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยาจันทิมันตูก,กิน,นุสันตระมาโนวราหุสุริยังปมุจนจะ สิสังวิครูโปอาคัมมากินนุพีโตว,วัตินทศิติสัตตธาเมะเลมุทาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาปิขีโตมิโนเจมุนเจยยสุริยันติ กินนุสันตระมาโนวราหูจันทังปมุนจะสิสังวิครูปอะคัมมากินนุพีตโตวติทศีติสัตถาเมผะเลมุตธาชีวันตโตนสุขังละเพพ,พุทธคาถาพิขีตโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุกินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปมุนจะ สิสังวิครูปโปอาคัมมากินนุพีโตวัดติทศิติสัตตาเมปะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธาคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยสุริยานติ กิน,นุสันตระมาโนวาราหุจันทังปมุนจะสิสังวิคารูปอังคัมกินนุพีโตวติทศิติสัตธาเมผะเลมุตถาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุก,กิน,นุสันตระมาโนวาราหุสุริยังปมุจนจะ สิสังวิครูปโปอาคัมมากินนุพีโตวัติววตนทศีติสัตตธาเมเะเลมุตทาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาปิขีโตมิโนเจมุนเจยยสุริยันติ กินนุสันตระมาโนวราหุจันทังปมุนจะสิสังวิครูปะคัมมากินนุพีโตว,วัิทศีติสัตตาเมผะเลมุตทาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุก,กินนุสันตระมาโนวาราหุสุริยังปมุจนจะ สีสังวิคารูโปอาคัมมากินนุพีโตว,วัตินทศิติสัตตาเมปะเลมุตชีวันโตนสุขังละเพพุทธาคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยัสุริยันติ กิน,นุสันตระมาโนวราหุจันทังปมุนจะสิสังวิครูปะคัมมากินนุพีโตวติทศิติสัตถาเมระเลมุตถาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุก,กินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปมุนจะ สิสังวิครูปโปอาคัมมากินนุพีโตวัติสสีติสัตธาเมะปเลมุทธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธาคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยัสุริยันตี กินนุสันตระมาโนวราหุจันทังปมุนจะสิสังวิคารูปะคัมมากินนุพีโตวัดิตาสีติสัตธาเมผะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุก,กินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปมุนจะ สิสังวิครูโปอาคัมมากินนุพีโตวัติววตนสีติสัตตธาเมปะเลมุตชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาปิขีโตมิโนเจมุนเจยสุริยันตี กินนุสันตระมาโนวราหูจันทังปมุนจะสิสังวิคารูปะคัมมากินนุพีโตวติทศีติสัตตาเมผเลมุตธาชีวันตโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุก,กินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปมุนจะ สีสังวิครูปโปอาคัมมากินนุพีโตว,วัตินทศีติสัตตาเมะเลมุตชีวันโตนสุขังละเพพุทธาถาปิขีโตมิโนเจมุนเจยยสุริยันติ กิน,นุสันตระมาโนวราหุจันทังปมุนจะสิสังวิครูปอะคัมมากินนุพีโตวติทศิติสัตตาเมผะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพธพุทธคาถาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยจันทิมันตุก,กินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปมุนจะ สิสังวิครูปโปอาคัมมากินนุพีโตวัติทศีติสัตตาเมะเลมุทธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธาหาทาพิขีโตมิโนเจมุนเจยยสุริยันตี